ติ่มซำ Street Food ร้านไหนดี สวัสดีครับมาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับวันนี้เราพาทุกคนมาชิมติ่มซำแนว street food ครับ ก็คือร้านแรกที่เราจะมาเนี่ยคือตวงติ่มซำเลยนะครับทำโดยเชฟชาวฮ่องกงนะครับเป็นร้านตึกแถวเนี่ยที่อยู่ละแวก เจริญกรุง 77 และ 79 ครับใครที่ขับรถมาเนี่ยสามารถนำรถจอดได้ที่ตึก HP Tower ครับที่อยู่ติดกับร้านเลยจะเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ร้านนี้วิธีการสั่งอาหารมี 2 แบบครับนั่งทานที่ร้านมี 8 โต๊ะหรือจะสั่งกลับบ้านก็ได้ครับต้องหยิบบัตรคิวให้ถูกนะครับเมื่อมีการสั่งสินค้าแล้วเนี่ยจะมีใบติ๊กมาให้เราติ๊กพอติ๊กเสร็จเนี่ย เราก็รอรับสินค้าเนาะเราจะเห็นได้เลยครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนี่ยโหประชาชน หรือคนที่แบบต้องการจะซื้อของไปชิมเนี่ยเยอะมากหรือบางคนเนี่ยก็สั่งทาง Grab Food หรือ Line Man ครับเยอะมากเลยยังไงถ้าใครมีโอกาสครับอยากให้ทุกคนลองมาทานดูจุดสังเกตก็คือว่าถ้าใครเคยมาเอเชียทีคเนี่ยหาไม่ยากเลยเพราะว่าร้านเลยเอเชียทีคมาไม่ไกลครับ ราคาสินค้าครับก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ราคา10กว่าบาทขึ้นไปครับราคาถือว่าถูกมากครับถ้าเทียบกับคุณภาพของสินค้านะครับ
บรรยากาศร้านนี่คนแน่นมากทั้งซื้อกลับบ้านหรือว่ากินที่นี่ครับดูบรรยากาศ และตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านเรียบร้อยครับเรามีการสั่งก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูกุ้ง เสี่ยวหลงเปา แล้วก็มีฮะเก๋ามีขนมจีบปูขนมจีบกุ้งขนมจีบหมูแล้วก็มีของทอดนะเดี๋ยวเราจะลองชิมว่ารสชาติเป็นไงครับบรรยากาศที่ร้านเมื่อกี้ทุกคนเห็นแล้วนะว่าคนเนี่ยเยอะมากโดยเฉพาะถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะจะมีพวก Grab หรือว่า LINE MAN เนี่ยไปสั่งอาหารค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยใครไปแนะนำครับถ้าสมมุติว่ารอนานไม่ได้เนี่ยก็คือสั่งกินที่บ้านเพราะว่าโต๊ะที่นั่งทานที่ร้านเนี่ยมีแค่8โต๊ะเองเดี๋ยวเราลองชิมว่ารสชาติเป็นไงเดี๋ยวเราบอกเพื่อนๆอีกทีนึงครับ ดู ลาวาเลยนะ แต่กินแล้วมันจะเลอะเทอะมากเลยไอ้ลาวาเนี่ย ปิงเอาไปคนละครึ่ง ดูดิ โอ้ my god
และเรามาต่อกันที่ร้านจง ติ่มซำสะพานควายนะครับร้านนี้ก็เป็นร้านแนวติ่มซำ Street Food เหมือนกันครับก็จะมีรายการอาหารก็คือให้เราเลือกเลยครับตามแผ่นกระดาษที่เขาเตรียมมาให้ครับครั้งนี้เรามีการสั่งเมนูที่เป็นอาหารหลักก็คือเป็นบะหมี่เบตงและข้าวหมูแดงครับเดี๋ยวเราจะลองชิมให้ดูครับว่ารสชาติเป็นยังไง
นี่เดี๋ยวจะกินให้ดู หมูว่าหนามาก
และหลังจากที่เราลองทานอาหารหลักแล้วนะครับตอนนี้เมนูติ่มซำที่เป็นประเภทนึ่งและทอดก็มาแล้วครับเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูครับว่าเราสั่งอะไรมาทานกันบ้างครับ เราก็มีการลองเกือบทุกอย่างครับตั้งแต่ฮะเก๋า ขนมจีบสาหร่ายหมู แล้วก็เป็นซาลาเปาชาโคหมูย่างนะครับ รวมถึงเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งก็คือปอเปี๊ยะทอดไส้กุ้งครับ กรอบและรสชาติดีจริงๆครับ แล้วเรามาต่อกันที่ซาลาเปา charcoal หมูย่างครับ นึ่งกันมาสดๆร้อนๆครับ เป็น signature ที่นี่ครับ ใครมาต้องทานครับ เดี๋ยวเราจะลองมาชิมดูครับ หลังจากได้ลองทานดูแล้วครับ ใครมาแนะนำครับ ให้ลองสั่งทานกันดูนะครับ
หลังจากที่เราชิมครับรสชาติถือว่าใช้ได้เลยครับ เราก็เลยมีการซื้อกลับบ้านด้วย เยอะอยู่นะ ยังไงครับ ใครอยู่แถวสุทธิสารสะพานควายมาทานได้เลยครับ